เพื่อนดูเขาปล่อยนกโอ้ย โอ้ยโชคดีจังเลยอ่ะพี่เขามาปล่อยนก พี่เขาบอกว่า เขาจะซ้อมนก ให้กับบินกลับบ้านเอง
แล้วรู้ด้วยนะว่าวิ่งไปฝั่งนู้น
พี่เขามาจากบางปูนะคะ มาปล่อยนก
อ่ะไปถึงไหน
พี่เขาบอกว่าเขาจะซ้อมนกคือ ปล่อยมันแล้วก็มันจะบินกลับไปหาเขาที่บ้านที่บางปู นกพิราบนะคะพี่เขาบอกว่า จะฝึกนก คือ ปล่อยนกแล้วก็จะฝึก จะซ้อมบินนะคะซ้อมให้มันบินกลับไปที่บางปู ที่กรงที่บ้านของพี่เขานะคะ มันไปกันเป็นฝูงเลย
วิ่งลายเดียวแล้วมันฟูไป
กรงละ10 ตัวนะคะ
แต่ดูเด็กมันก็เด็กด้วย